ไปเดินหากินกันก่อนเลย ต้นเงินมาเนี่ย มานี่เร็ว โอ้ทำเป็นยิงทำเป็นยิงทำเป็นยิง ยังไม่มีอาหารให้ โอ้ ปล่อยแล้วครับ ติดคอกควาย หาทางออกไม่เจอ จนบินไม่ไหวนะ จะเข้าไปอีกเด้อลูกเด้อ เนี่ยครับ เห็นบ่ วันนี้มาเลี้ยงควายนะครับ ไม่ได้เข้าสวนหลายวันครับ เป็นเดือนนะครับ เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ฝั่งนี้ทิ้งไว้นะครับ ดูนะครับ นี่ วันที่สิบสามมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ น้ำปกตินี่ก็คือแห้งแล้งหมดแล้วนะครับ แต่คลองนี้มีน้ำตลอดเลยนะครับ พ่อกับแม่แกก็ ไม่ยอมปิดนะครับ เปิดเฉพาะอ่า เปิดไปหากระท่อมเฉพาะเวลาที่แก จะเติมน้ำใส่โอ่งใส่ ตุ่มนะครับ เนี่ย ปกติเนี่ยพื้นที่เนี่ย แล้งไปหมดแล้วนะครับ แต่คลองนี่คือน้ำโซลาร์เซลล์นะครับไหลมาเหมือนหน้าฝนเลยนะครับ โอ้โห ดูนะครับ สนุกสนานกันใหญ่เลย นี่คลองนี้นะครับ น้ำไม่แห้งเลย นะครับต้นเงิน ต้นเงินเอ้ย ว้า ว้าโอ้โหเล่นน้ำกันทั้งวันเลยนะฮะพวกเธอเนี่ย ดูนะครับ อันนั้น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 มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วอ่ะกระถินก็ได้กระถินมาก็ได้ คนเก่งคนเก่งคนเก่งโอ้ย ได้ยินข่าวว่าอยู่ในน้ำตั้งแต่เช้าแล้วเหรอฮะ แล้วไม่ขึ้นไปกินหญ้ากันเหรอ ฮะ ไม่ต้องชวนเลย กัดให้อย่างเกิม ต้นเงิน นะนะนะดูมันดูมันต้นเงิน เดี๋ยวลองเรียก ชื่อน้องมันจะไม่ยอมนะครับต้นเงินต้นเงิน เงินเอ้ย เงินเอ้ย ต้นเงินว้า ว้า ต้นเงินต้นเงินต้นเงินดูดูดูมันดูมัน ไม่ยอม ต้นเงิน ดู <laughs> นางขี้อิจฉาเหรอเธอเป็นนางขี้อิจฉาเหรอ มานี่ ไปไหน ต้นเงิน หนูจะเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ พวกหนูจะไม่ขึ้นเลยเหรอ โอ้ยเสือกรุดล่ะ ใครมาสวน น้ำบ่อน้ำคลองนี่ ปกติก็แห้งแล้ว ตอน ปีใหม่แห้งแล้วนะ มา ทอดแหจับปลาอยู่ นะครับมาวันนี้น้ำ น้ำเต็มแล้ว นะครับ เนี่ยมันล้นลงมาเลยนะครับ พอดีผมเพิ่งปิดเมื่อวานเนี่ย นะครับเนี่ย ร่องรอยน้ำไหลออกมา น้ำน้ำเต็มบ่อเลย ว่าไงครับ ว่าไงคะน้องต้นเงิน หืม อันนี้เร็ว หืม อยากเล่นน้ำเขาแต่บอก ทำเป็นอาย มานี่ ต้นเงิน ต้นเงิน สุดยอด ของ พลังแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ นะครับ ไม่มีคำว่าแห้งแล้งอีกต่อไป นะครับ ติดตั้งครั้งเดียวคลุมเลยนะครับ จะ ปล่อยน้ำใส่บ่อปล่อยน้ำใส่ นาอะไรพวกนี้สบายเลยนะครับ เนี่ย พื้นที่ประมาณนี้นะครับทำนาปังเนี่ย ก็ได้ข้าวกินนะครับเนี่ย ยี่สิบสามสิบ ถุงเนี่ยสบายสบายเลยนะครับ ข้างบนนั้น ปีที่แล้วพี่ชายทำทำนานะครับ ตรงล็อกนั้นนะครับ น่าจะประมาณ งานหนึ่งนะครับ ได้ข้าว ยี่สิบกระสอบนะครับประมาณนั้น แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเวลาเกี่ยวแกไม่มีเวลาเกี่ยวนะครับ พอทำไปแล้วก็ต้องหาคนมาเกี่ยวแบ่งกันนะครับ รถเกี่ยวเขาก็ไม่มาเกี่ยวให้เพราะว่ามันไกลนะครับแค่ นาไม่ถึงไร่นะครับ อันนี้ก็ทำนาปังนี่ก็คือได้ข้าวกินเลยนะครับ แต่ว่า ข้าวเยอะอยู่ ก็เลยไม่ทำนะครับ โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่ อากาศร้อนครับ สองสามวันมานี้อากาศร้อน นะครับเริ่มร้อนเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว นะครับที่ผ่านมานั่นคือหนาว หนาวมาหลายวันนะครับ ควายเห็นแม่แกบอกว่า ไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลยทั้งวันนะครับ นะครับแทบไม่ไปหาหญ้ากินเลยนะครับ หนึ่งทั้งร้อนแล้วก็ ตัว เหลือบนะครับ ตัวเหลือบเยอะนะครับฤดูนี้นะครับ เหลือบมันมันชอบมากัดดูดเลือดควายนะครับมันก็รำคาญ นะครับก็เลยมาแช่น้ำลงแช่น้ำทั้งวันแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยว สามโมงสี่โมงเย็น หิวแล้วก็พากันวิ่งเข้าคอกแล้วเนี่ยนะครับ วิ่งเข้าคอกกันเองละ นะวิ่งหัวซุกหัวซุนเข้าคอกละ ไปหากินละ นะครับให้ดู คลอง เนี่ย นะครับน้ำมาถึงนี่เลย นะครับ ถ้าไม่ปิดนี่ก็คือ น้ำนี่เต็มอยู่ตลอดนะครับ อุ้ย รูอะไร คือหูกบแท้หูปูปะ น่าจะเป็นรูปู ได้ที่ แต่ไผ่ไม่มีหน่อนะครับ น้ำต้องเยอะกว่านี้ นะครับไผ่ถึงจะออกหน่อ นะครับไผ่นี่กินน้ำเยอะนะครับ กินน้ำเยอะ ทนแล้ง เนี่ย สภาพดิน เป็นดินโคลนดินอันนั้นเลยนะครับ น้ำเพิ่งแห้งไปวัน เมื่อวานนี้ น้ำขึ้นมาจนถึงนี่นะครับ เนี่ยเหมือนฝนตกใหม่ๆเลย โซลาร์เซลล์ นะครับ ดูดน้ำบาดาล แต่น้ำที่ บ่อตรงโซลาร์เซลล์ตรงนั้นน้ำลดลงเยอะแล้วนะครับไม่ได้เปิดใส่ หลายวัน เป็นเดือนนะครับ ผมไม่ได้เข้าสวน ก็ปล่อยลงมานี่ตลอด แกก็ไม่ยอมเปลี่ยนเลย น้ำเต็มคลอง เร็ว มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาไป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  เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 เอา ไปเหยียบเชือก เมีย เอา หลอกกูมาทำไมเนี่ย หลอกมาทำไม ก็โคซีไปล่ามไปพุ่น สิเบิดจังไง ว้ายโดนปิดประตูอดเลย <laughs> มานี่เร็ว อันนี้เร็วเร็วเร็ว อันนี้มานี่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  อันนี้เร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่ เร็ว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  มาไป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  ไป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  โดนหลอกอีกแล้ว โดนหลอกอีกแล้วโดนหลอกอีกแล้ว โอ้ ต้นเงิน ต้นเงิน หนูจะชนโอ้โห <laughs> หนูโมโห มาแล้วครับ เห็นหญ้าครับ เห็นรถหญ้า เห็นรถหญ้า <laughs> จ้องตาเป็นมันนะครับ ชีวิตพวกเธอเนี่ยมีคิดอยากจะหากินเองเลย มาแล้วครับ เล็งมาแล้วครับ หยุดเลย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเลย ห้าม กินทำไมนี่เนี่ยหญ้าเต็มนึงอ่ะ หยุด กระถินน้อย ต้นเงิน ฮะ
อันนั้นก็เป็นด่าง
สี่โมงเย็นตรงเป๊ะ พากันวิ่งเข้าคอกแล้ว หิวแล้วไปเดินหากินกันก่อนเลย ต้นเงินมาเนี่ย มานี่เร็ว โอ้ทำเป็นยิงทำเป็นยิงทำเป็นยิง ยังไม่มีอาหารให้ เอากินฟางก่อน กินอาหารแห้งรอก่อน อืม ไม่กินละ อยากกินหัวอาหารซะ หืม อันนี้แล้ว ต้นเงินโอ้ย อันนี้แล้วลูกต้นเงิน กระถินน้อย ไปแล้วพากันออกมากินหญ้าก่อนหากินหญ้าก่อน เออออกมาลูก ไปพาลูกๆออกไป หากินหญ้าหมดแล้วเร็ว หูจักความแท้ๆ เซ็ง วัยรุ่นเซ็ง ปกติเวลานี้ วิ่งเข้าคอกแล้วจะมีหัวอาหารที่รางนะครับ วันไหนพ่อกับแม่แกมาครับ พวกแกจะกลับบ้านเร็ว แต่วันไหนผมมาเนี่ยกลับค่ำๆหน่อยนะครับ ก็เลยปล่อยให้เขาเดินหากินหญ้าก่อน